กระต่ายสีขาวขนฟูตัวหนึ่งกำลังนั่งอย่างสงบอยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียวชอุ่ม เมื่ออาบแสงแดด กระต่ายจะดูเบื่อหน่ายและเฉื่อยชา ทันใดนั้น สายรุ้งอันสดใสก็ระเบิดขึ้นบนท้องฟ้า ส่องสว่างทุ่งหญ้าให้เต็มไปด้วยสีสัน ดวงตาของกระต่ายเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นสายรุ้ง ด้วยความมุ่งมั่นฉับพลัน กระต่ายจึงประกาศว่า ฉันต้องหาให้เจอว่าสายรุ้งสิ้นสุดลงที่ใด ท่ามกลางฉากหลังของยอดเขาสูงตระหง่าน กระต่ายก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมขนที่ยุ่งเหยิงและหายใจหอบ กระต่ายจ้องมองอย่างเอาเรื่องเพื่อค้นหาจุดสิ้นสุดของสายรุ้งที่ยากจะเข้าถึง นกฮูกแก่ผู้รอบรู้เกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่บิดเบี้ยวสูงเบื้องบน และมองดูด้วยสายตาที่รอบรู้ กระต่ายร้องออกมาว่า นกฮูก เจ้าเคยเห็นจุดสิ้นสุดของสายรุ้งไหม นกฮูกตอบ เสียงของมันก้องกังวานไปในอากาศบนภูเขา รุ้งกินน้ำไม่มีที่สิ้นสุดนะ หนูน้อย ความงามของมันอยู่ที่การปรากฏตัวชั่วครู่ ในทุ่งหญ้าที่ถูกฝนโปรยปราย มีกระต่ายตัวหนึ่งนั่งอยู่ตัวเดียว ความเข้าใจที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เป็นประกายในดวงตาของมัน ฝนตกปรอยๆ พัดผ่านทุ่งนาทำให้บรรยากาศบริสุทธิ์ และทำให้ท้องฟ้าสดใสขึ้นอีกครั้ง สายรุ้งที่ส่องประกาย เจิดจ้ากว่าเดิมทอดยาวไปบนขอบฟ้า สัญญาว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่อาจบอกเล่าได้ กระต่ายนั่งอย่างสงบนิ่งอาบแสงรุ้ง ไม่โหยหาสิ่งที่ไม่สามารถบรรลุได้อีกต่อไป เมื่อรุ้งกินน้ำจางหายไป กระต่ายก็ยังคงอยู่ โดยพอใจกับความสุขเรียบง่ายของช่วงเวลาปัจจุบัน